こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับโอเคครับวันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันนะครับก็อย่างที่เห็นไปในปกคลิปนะครับวันนี้เราจะมา1-1กับ Veres แข็งแกร่งนะครับคุณ MY_N Channel นะครับคุณนนท์นั่นเองก็ผมเห็นไป1-1กับพี่กิตนะครับก็เลยอยากลอง1-1ด้วยนะครับน้องผมมาถามว่า Veres กับ Allain เนี่ยตัวไหนชนะนะครับ ผมคิดว่ารับมือยากอยู่นะครับเพราะว่าเขามีทั้งล้างสถานะนะครับแล้วก็เด้งเลือดเนาะแต่คิดว่าพอสู้ไหวอยู่นะครับตัว Allain นะครับกดก็7ตัวออกของได้ปกติทุกอย่างนะครับโอเคครับส่วน item กับ rune ก็เหมือนเดิมนะครับเวลาผมเจอกับ offlane ดูดเลือดผมใช้เป็นเซตนี้ตลอดเลยนะส่วน rune ก็แบบเดิมเลยครับ Rate 6 Rampage 4นะครับ Spirit 10 Dragon 10นะครับประมาณนี้ โอเค ก็ดักพุ่มนะครับ item ก็เนี่ย ตัดเลือดไปไว้ชิ้นที่3นะครับ โอเค เปิดก่อนเลย <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยชิบหายละ ผมโดน2ตัวได้คลิป ต้องหนีก่อนแหละเฮ้ยล็อกขาโดนนะครับ <laughs> แต่เขาล้างสถานะ โอเคฮึบ อย่า เฮ้ยโอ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 ้แตก <laughs> จบละไม่น่าซ่าเลยยังไม่ถึง30วิเลย ยัง <laughs> ไม่ถึง1นาทีเลย30วิเอง ผมโดนไปละ1ตัว ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชม <laughs> ผม ไม่รู้จะเอาหน้าไปมุดไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย โอเคครับเคลียร์คลิปก่อน <laughs> จบละ30วิแรกเอง เกินว่ะผมกลัวแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่เล่นแล้วได้ไหมเนี่ย ขอถอนตัวทันไหมครับเนี่ย โอเค โอ้ยเฮ้ยโหยผมยังไม่สี่ผมยัง <laughs> ใจเย็นนี่ผมจะร้องไห้แล้วนะโอเคครับ ปุ๊บโอเค เราไม่ต้องเอาหมดก็ได้นะครับ <laughs> ความกลัวนี่มันชนะทุกสิ่งจริงๆนะครับ โอเค เริ่มคิดละออกอะไรดีวะออกอะไรดีวะ โอ <laughs> เคออกขึ้นเป็นเจมเหลืองมานะครับ เดี๋ยวผมออกเป็นเจมเหลืองด้วย โอเคโอ้ใจเย็น มันดีนะเมื่อกี้ผมหลบสตันเขาได้นะครับถ้าไม่ได้นะเมื่อกี้ผมน่าจะแตก โอเคคลิปอีกตัว สวยครับ โอเค เนี่ยนะครับออกเป็นเจมเหลืองนะครับให้แบบพอถึกขึ้นมานิดนึงออกล้างนะครับเวลาเขาติดสตันเวลาเขาสตันเราสักนิดนึงเนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับถ้ามีล้างนะ โอเคสไลด์ ปึ๊บสไลด์กลับประมาณนี้นะครับวิธีกันสามารถกันได้ทั้งโหมด3ทางแล้วก็แบบนี้เลยนะครับโอ้โห ulti เข้ามาเลยโอเคจังหวะเนี้ยเขาไม่มี ulti แล้วนะครับโอเค ตุบเรียบร้อย ไม่มี skill หรอไม่มี ulti หรอชิบหายละเขาล้างแล้วนะครับ โอ้ยผมตีไม่ออกว่ะทำไมตีไม่ออกวะเก็บเลือดก่อนเฮ้ยไม่กลับหรอล็อกโดนนะครับ <laughs> เฮ้ยโอ้โหเขาล้างสถานะ ไปไหน โอ้โหผมต้องหลบ skill เขาให้โดนนะครับโอ้ยโอ้ยผมตายเนี่ย ล็อกขาโดนตายตุ้ม ปิ้วโอ้โหไม่โดนผมตายโอเคหลบโดนนะครับ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอเคผมมี skill 2นะ โอ้ยหนีดีกว่าหนีดีกว่า เฮ้ย2 นาทีจะ2ตัวเลยอ่ะไม่ได้นะใจเย็นๆ <laughs> โอ้จบละตึงจัดนะครับเกินไป <laughs> ผมเกินตรงไหนผมหนีเมื่อกี้คือผมสามารถเข้าไปได้แต่ผมไม่เสี่ยงดีกว่า กลัวแล้ว กลัวแล้วไม่ไหวแล้ว ผมโดนไป30 วิผมคือผมหวั่นเลยอะไม่ไหวละ คุณนนท์ก็นิสัยดีมากๆเลยครับผมทักไปก็ตอบผมดีมากเลยนะก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับ <laughs> ชอบมา ผมว่าผมแกล้งตัวเองว่ะ โอเคสไลด์โอเคเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมเราจะไม่รับสถานะนะครับเฮ้ยผมได้อยู่นะครับเนี่ย ผมขอเลือดเอื้อโอเค เลือดเด้งมาเหรอ เนี่ยเห็นไหมผมล้างสถานะนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคงเห็นภาพกันแล้ววิธีการ creep นะครับ สไลด์ไปตีตอนที่แบบ เรามี3 stack นะเราจะไม่รับสถานะ ประมาณนี้ โอเคเฮ้ยทำไมผมเหนื่อยวะ เฮ้ย ออกเป็น เอจิตเหรอ โว้ ใจเย็นเด้อพี่ชาย โอเค ผม ulti นะผม ulti นะผม ulti นะ <laughs> ผม ulti นะ เนี่ยผมรอนะครับ คือเวลาเราจะสู้กับ Veres นะครับโอเคผมลืมบอกเทคนิคเลยวิธีจะสู้กับ Veres คือรอให้ creep หมดนะครับเพราะว่าเขาสามารถเก็บ stack จาก creep ได้นะโอเคเนี่ยเขา skill ว่าวอีกแล้วผมบวกได้นะครับจังหวะนี้เราต้องทำจังหวะนี้แหละอิมาดะอิมาดะ เพื่อ <laughs> ไม่เอาดีกว่าเนี่ยเขามีแล้วครับ skill เขาจะมีละ เราต้องแบบ สดใหม่ร้อนๆเลยแบบเขา skill ปุ๊บเราต้องรีบสวนเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่มี skill เนาะประมาณนี้ นี่เขาเก็บ stack creep เห็นไหม เห็นไหมเขามี creep โอเคเนี่ยเขาไม่มี creep ละเขาไม่มี stack นะครับเขาจะเก็บ stack ได้จากผมคนเดียวนะโอเคตุ้ม โอเค ได้เลือดอีกแล้ว skill ว่าอย่างงี้ โอ้โห ตุ้มแน่ใจเย็นใจเย็น4 นาทีเพิ่งฆ่ากันไปตัวเดียวเอง เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า ผมมีล็อกผมมีเอคิวผมมีล็อกผมมีเอคิว กับ โอ้โห โอเคผมล็อกตีบ้านเลยนะเนี่ยถ้าเรารับ damage แทน creep นะครับเราก็จะตีบ้านได้นะครับเอาละเจอกัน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 กลับบ้านก่อนละ เฮ้ยเหนื่อยวะทำไมเหนื่อยวะ โอเค โอ้เนี่ยเรารอ creep หมดนะครับเราอย่าไปเร่งบวกตอนที่เขามี creep นะครับเขาจะได้เปรียบโอเค ตอนแรกผมกะว่าจะเคลียร์ creep ไปเฉยนะครับโดนเขาเฉยเลยบวกต่อดิโอเค ปุ้ม <laughs> โอเคครับประมาณนี้นะครับเราพยายามรอล็อกขาตอนที่พญานาคเขาหมดนะครับโอเคเราอย่ารีบกดล็อกนะครับเพราะว่าเราล็อกไปเราก็เปล่าประโยชน์นะครับถ้าเกิดเขามีพญานาคไม่น่าเลยจริงครับถ้าเขาไม่รีบเมื่อกี้ผมว่าเขาชนะผมนะ เปิดก่อนได้เปรียบนะครับเปิดก่อนได้เปรียบโอเคเฮ้ย แรงนะแรงนะเมื่อกี้ทำไมเขายืนนิ่งวะ โอ <laughs> เค ulti ไปแล้วเหรอ โอ้ยล็อกได้อีกทีสวย เชี่ยละไม่โดน โอ้โหเกือบแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยผมอะ โอเคครับ step เดิมนะครับดักพุ่มนะครับ ต้องดักพุ่มเปิดก่อนได้เปรียบ เขารู้โอ เคเปิดเลย โอ้ยผมล็อกขาเขาโดนนะครับแต่เขาล้างสถานะฮะ เฮ้ยใจเย็นเด้อ เนี่ยเรารอเขาเคลียร์ creep ให้หมดนะครับ เราพยายามอย่าเร่งบวกตอนมี creep นะโอเค creep หมดแล้วนะครับเขามี stack เดียวเขาจะเก็บ stack ได้ก็แค่เรานะครับเนี่ยเราเปิดเลยแต่ creep มาเราต้องเริ่มคิดแล้วนะครับว่าอย่าบวกนะประมาณนี้ โอเค เฮ้ยถ้าโดนเมื่อกี้ผมไปละ โอเคครับของผมนำแล้วนะ เปิดโอเค ตุ้มโอ้ยผม skill หนึ่งไม่โดนนะแต่ผมมีล็อกขานะ โอ้ยล็อกไม่โดนอีกโลกอะไรวะเนี่ย ใจเย็นเด้อ โอเคผมมีล็อกขาละ คือถ้าเราได้ฟันเขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะยังไงก็ตายครับแรง เนี่ยกดล้างละสวย ล็อกขาสวยนี่เห็นไหมผมรอพญานาคเขาหมด โอ้โห ulti เลยสวย เอคิวโอเค ประมาณนี้นะครับรอพญานาคเขาหายเราค่อยล็อกนะ พยายามใช้ ulti ทีหลังนะครับถ้าเป็นไปได้ ก็ จากที่เล่นๆมานะครับส่วนตัวคิดว่าควรเปิด ulti ทีหลังนะประมาณที่แบบจังหวะเขาจะ skill <laughs> โอเคครับลูกไม้เดิมนะครับดักนะครับเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้เขารู้แล้วเขาเช็คผมนะครับเฮ้ยสวยผมล็อกขาเขาโดนนะ โอเคน่าจะตายตุ้มโอเคครับประมาณนี้ ก็พยายามกด ulti ทีหลังนะครับอย่างที่บอกไปเนาะพยายามกด ulti ตอนแบบตอนเขาหนีก็ได้ถ้าเราล็อกโดนก่อนนะแต่ถ้าจังหวะไหนมันบีบให้กด ulti ก่อนก็ควรกดนะครับเราไม่ควรที่จะกัก skill ไว้ผมตายเพราะกัก skill มาเยอะแล้วเกินไปนะไม่ <laughs> โอเคครับเราก็มากดดันได้เนาะดูเหมือนเกมเราจะได้เปรียบนะครับโอ้โห ulti โอ้โหผมหลบได้พอดีเลยเนี่ยอุ้ยเขามี orb ล็อกได้โอ้โหไม่โดนเฉย เชี่ยโอ้โอ เค ผม skill หนึ่งไม่โดนนะเนี่ยโอ้โหโดนสวยล้างตู้มโอเค เมื่อกี้ผมมี AQ ไงเห็นไหมผมบอกแล้วเวลาผมเจอพวกตัวอะไรใน offlane นะครับแบบเจอตัวต่างๆเลยผมจะเป็นคนที่เล่น spell ระเบิดตลอดนะครับผมจะไม่ใช้ spell อื่นเลยนะ เพราะว่า ส่วนตัวผมชอบเล่นแบบนี้นะครับ <laughs> ประมาณนี้แหละ มันจะชินนะครับจังหวะไหนแบบควรกดระเบิดควรกดอะไรเงี้ยเราจะชินไปเองนะผมคิดว่าได้เปรียบนะครับ แค่ต้นเกมเอง <laughs> ผมโดนไป30 วิแรกอะ ใช่ครับหลังๆผมแรงไง โอเคขายรองเท้าออกเป็นตายเกิดนะครับ เคียวรอด้วย โอ้ผมมันตี <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นสวย โอเค ตายสวย คอมโบเดียวเห็นปะ มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับตัวเลนถ้าเกิดล็อกแล้วได้ฟันอย่างที่ผมบอกถ้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยคือแตกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนผมบอกเลยอีก2ตัวเบาๆหน่อย <laughs> ครับ <laughs> เราจะรออะไรกันล่ะไปเลยดิ หยอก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  <laughs> ไปเลยครับ โกโก้ เฮ้ย เนี่ยเขามี creep นะครับเราพยายามอย่าบวกนะเราเคลียร์ creep เนี่ยเขามี2 stack เห็นไหมโอเค นี่เราล็อกขาได้ล็อกขาได้เป็นไง ประมาณนี้ตูมโอ้โหโคตรแรงอ่ะ 3,500 แรงเกิน โอ้แรงจริงว่ะ ก็พุ่มเดิมครับ <laughs> เรามาดักพุ่มเดิมเนาะโอเค โอเค เนี่ย นี่เขาไม่มี stack ละโอเคเปิดเขาไม่ได้อยู่ใกล้ creep นะโอ้ออฟ หนึ่งสวย แรงนะแรงนะ โอ้โหโคตรแรงอ่ะดูดิ ผมไม่ได้กด AQ เลยคือแรงโคตรๆอ่ะผมว่า GG ครับสนุกมากๆเลยขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับคุณนนท์ก็นี่นะครับช่องคุณนนท์ทั้งใน TikTok และใน YouTube เลยนะก็สอน trick ต่างๆฉบับแข็งแกร่งนะครับ Veres แข็งแกร่งใคร main Veres ก็สามารถไปดูกันได้นะครับก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับคุณนนท์ขอบคุณมากๆนะครับผมว่ามันแรงไปจริงๆนะครับ <laughs> เกม Veres แข็งแกร่งกับ Allain แข็งแกร่งก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ไว้ผมจะทำคลิปรับมือกับ Veres ให้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายครับ